ไปที่จังหวัดอำนาจเจริญกัน
ไปเฮ็ดหยังคะมื้อนี้
นะไปลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพื่อก็ได้จัดกิจกรรมนะครับวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่13แล้วนะครับคุณผู้ชมครับและกับภายในงานเนี่ยก็มีการลงแขกเกี่ยวข้าวตามวิถีชีวิตโบราณของชาวนานั่นเองนะฮะไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันนะครับ
อำนาจเจริญ
นี่เลยครับผมต่อเข่าเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะอุ้ยอยู่ข้างหลังนั่นเด้
อยู่ข้างหลังยังเป็นเขาอยู่
ยังเป็นเข่าอยู่เด้
เป็นห่วงเขาแต่ว่ามันล่มจักหน่อย
สงสัยสิโต้ลมหนาวอย่างคักเนาะเข่ากระล่มยางคักเลยนะครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่เขาเห็นอยู่นี่นี่คือนายเสนีสมเขียวหวานนะครับผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ13ปีแล้วก็ร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวนะฮะนี่ฮะภาพบรรยากาศเลย
ค่ะ นี่บรรยากาศก็คือเตรียมความพร้อมแล้วยกเคี้ยวยกเกี่ยวขึ้นแล้วพร้อมเกี่ยวข้าว
ก่ อนที่สีลงแขกเกี่ยวข้าวนี่ก็พากันถ่ายรูปกันเนาะนี่บรรยากาศการเกี่ยวข้าวมาแล้วฮะ ค่อยๆเกี่ยวกันไป
เออเพราะว่ามันล่มนะพี่โอ๊ตถ้าถามว่าล่มนี่สิเกี่ยวได้ง่ายอยู่
นะฮะ
น่าจะเป็นเพราะล่มมากล่ะค่ะ
พร้อมกันลงแขกเกี่ยวข้าวครับคุณผู้ชมครับตามวิถีชีวิตของชาวนาแบบโบราณนะครับ อยู่นี่นี่คือเพิ่นเกี่ยวนะครับอยู่ที่แปลงนาเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์จังหวัดอำนาจเจริญครับโดยภายในงานนี่คือมีนายวสุ ชัยโพครับเพิ่นเป็นหัวหน้าสำนักสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการสมาชิกสภาเกษตรกรพร้อมทั้งสภาเกษตรกรจังหวัดอำนาจเจริญและกาชาวไร่ชาวนาในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับลงแขกเกี่ยวข้าวนำกัน
หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วก็คือสิมีการร่วมกันกินข้าวเที่ยงเนาะค่ะพี่โอตบรรยากาศคือสิดีแรงในมื้อนั้นนะ กินข้าวเที่ยงนำกัน
ต้องบอกว่าการเกี่ยวข้าวในเทื่อนี้นี่เพิ่นกะซอยกันเนาะบ่ว่าสิเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับ
ถูก
ซอยกันเกี่ยวนะครับทั้งนี้ก็เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรนะครับคุณผู้ชมครับและก็เป็นการระลึกถึงวันสถาปนา สภาเกษตรกรแห่งชาติครับรวมถึงเพื่อรณรงค์ให้สมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดพร้อมทั้งเครือข่ายเกษตรกรและชาวไร่ชาวนาประชาชนทั่วไปครับและการหน่วยงานเครือข่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ได้ให้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาและก็ความต้องการของเกษตรกรนะครับที่เป็นอาชีพหลักของประเทศไทยร่วมทั้งนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไทยถือได้ว่าเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเพื่อพัฒนาสังคมของเกษตรกรพัฒนาอาชีพเกษตรกรรมให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศของประเทศไทยนะฮะที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของโลกณตอนนี้เนาะน้องแตงเนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้นี่ก็ปัญหา อีหยังก็คือภาวะโลกร้อน
แม่นปัญหาฝุ่น PM 2.5
นะครับ ก็มาเช่นเดียวกันนะครับ มิฉะนั้นนี่ชาวนาก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตให้เข้ากันนะครับ สำหรับนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวข้าวเทื่อนี้นี่ก็เพื่อนะครับผมเพื่อร่วมไม้ร่วมมือกันและก็สื่อแสดงถึงวัฒนธรรมอันดีงามของสมัยเก่า
อืม
มีการพึ่งพาอาศัยกันนะครับของคนในชนบทและก็หน่วยงานต่างๆ ลงแขกเกี่ยวข้าวซอยกันในเทื่อนี้นะฮะ
นี่เกี่ยวไปแล้ว
ก็ซอยกันนะครับ เกี่ยวงับ
พี่โออยากไปซอยเพิ่นเกี่ยวบ่ไปลงแขกเกี่ยวข้าวนำเพิ่น
พี่โอขอนั่งอยู่โฮมแล้วก็ถือป้ายไฟชู่ดีกว่าว่าให้กำลังใจนะสู้ๆ
เฮา เดี๋ยวหนูสิเสิร์ฟน้ำเด้อค่ะนะ
<laughs>